เอาเอาเลยก่อนแล้วไปวู้ วู้ ยอด เฮ้ยนี่แหละที่ฝึกใกล้บ้านเราตะวัน มันไม่เป็นไรขอนใกล้บ้านเราไป ไปของของขึ้นเลยครับ ไม่ไอ้นี่ของมันนี้ไอ้นี่รับไอ้นี่มันไม่ได้หรอก
เฮ้ย ผมก็มันมันแปะมันมันถลายอย่างเงี้ยเอาจริงมันคิดไปก่อนนะ
เห็นไหม
มันคิดไปก่อนนะ
ไม่ไปที่ลายก็คือผิดไปกินลายนั่นไปได้วันดู
เอามา
เนี่ยลายนั่นไปได้เนี่ย เห็นไหม
เออ
มันไปได้ก็ผิดลายก็คือผิดไงไป
เนี่ยผมเป็นยังไงก็
ได้
ได้ยินเสียงงูที่ผมไม่ค่อยจับไปเลยนะ
แล้วก่อนแล้วไป วิววิว วิววิวไปไปไปโอ้แม่งเล่นกันในร่มสบายมากไป ไม้ใหม่ครับไม้ใหม่นะครับ
ไหนไหน
ไปกดเยี่ยมไป
ไม่เท่าไหร่
ไม้ใหม่ครับไปในร่มครับไปกระโดดข้ามไปเลยเต้วันกระโดดข้ามไปเลยตรงกลางนั่นแหละ
เย้สุดยอด
มันต้องอย่างนี้จริงที่ตอนนี้จริงวะ จริงเป็นลูกลงเขาอย่างที่บอกไปตอนนี้
ให้ผมไปก่อนเนี่ย
ใช่เดี๋ยวตามจะตามเลยเฮ้ยจริงไม่รู้ดีกว่าเต้เนาะเต้เป็นลูกลงนู่นใช่ไหมไป
ไปเลยออกไปได้
ไป ไปให้ให้ดอนไปให้เต้ไปก่อนเราเดี๋ยวเล่นครึ่งชั่วโมงไปดิเอาดิไปดิไปดิเลย
เดี๋ยว โอ้โห
ไปอย่าไปกลัวไป
หมดเลยนะ
ไปโอ๊ต
มามากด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 
ไม่ผ่านว่ะเดี๋ยวที่สองไม่มีผลครับ
เหวอเหวอเหวอ
เต้เต้มาเร็วมาเร็วเร็วโดดเลยนะยิงนะไป
ลงครับ โดด เออ เหวอเหวอครับ
รู้ใหม่แม่งทิ้งตรงมาทำนี้เองเต้
ไม่ได้ผมเห็น
ไป
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปมันพูดนะ
ได้
ไปได้นี้ ชิบหายแล้ว
ไปไปแล้วไปแล้ว
ชิบหายแล้วคืออะไรวะ
ไปไงนี่
ชิบหายแล้วคืออะไรวะเทคขึ้นเลยดิ
เดี๋ยวไปนะ
มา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 เดี๋ยวมันเทคต่อเทคดีขึ้นได้
เดี๋ยวไปแล้ว
เทคดีขึ้นได้ครับ เอาดูเต้ครับ เทคตรงนี้นะครับเทคไปตรงไหนครับ
จะกลัวอะไรเนี่ย
ไปไปไป
กลัวอะไร
ไป ไม่ทันครับไม่ทันครับเฮ้ยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
มาดูจังหวะมันได้ไหม
เฮ้ยเต้ตามน้องเลยนะเขาลงไม่ได้ไม่เกี่ยว เฮ้ยครับ เฮ้ยเป็นร้องเครื่องร้องเหรอ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเต้ต้องไปอยู่นู่น
เพราะว่ามันทางโค้งมันไม่มีแรงส่ง
เอาตะวันเต้ถือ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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดู
ดูสินะไม่คอยัง โอเค ที่ผมมาช้าเกินเอาเลย
พลังครับไม่ได้เต้
กดได้
ไม่เป็นไร
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ